สบายดีเนาะพี่น้องปองปายมาสู่ทุกคนเนาะบ่ว่าจะเป็น
ให้ให้มันเห็นหลายค่ะไม่เห็นแต่ตัวเองก็หล่ออยู่
พี่น้องทาง ยูเอสเอ
ไม่ใช่บาทคนเดียวนะ
พี่น้องทางประเทศไทยรวมทั้งพี่น้องทางประเทศลาวเนาะ
เอ้าตัวเอง เอามาซะ ก็เห็น
อ่าบ่ได้พบบ่ได้พ้อกับอ่าช่องบ่าวคอนออนทัวร์มา
เอามา อุ้ย แต่ยังคือนี่มันนั่งทีเดียวขมเมา
อ่าหลายมื้อแล้วเนาะพี่น้อง ก็ได้มาพบมาพ้อกันมื้อนี้ก็พรสวรรค์เองก็ได้มา
ให้ตุ้ยไทย
ตักบาตรพี่น้องเอ้ย
ทำกันเนาะ
ตักบาตรงานศพของป้าอยู่บ้านแก้งกอกดงเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต ก็คือป้าบัวบานนี่แหละเนาะพี่น้อง อ่า เพราะว่าพรสวรรค์เองก็ บ่ได้ค่อยลง อ่า YouTube ช่วงนี้หลายเพราะว่า อ่าติดเวียกติดภารกิจเนาะพี่น้อง ไปหั้นไปนี่แล้วก็เลยบ่ค่อยมีเวลาที่ว่าถ่ายคลิปลงช่องไว้เนาะพี่น้อง แต่มื้อนี้ก็ได้มีโอกาส มาใส่บาตรหยาดน้ำงานศพของ แม่ป้าบัวบานเนาะอ่าอยู่ข้างเรือนของ อ่าพรสวรรค์นี่แหละเนาะพี่น้อง อ่าก่อนเข้าชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้อ่าบ่าวคอนออนทัวร์หน่อยเด้อพี่น้อง แต่อย่างใดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ จิตราพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็มาเนาะอันนั้นก็จะเป็นเจ๊ไอ เจ๊ไออันแม่ดาวพิมพ์ลีนเนาะ งามงาม งามซ้ำพี่น้องเอ้ย อันนี้คือสิเตรียมใส่ เตรียมทำพิธีใส่บาตรเนาะพี่น้องอยู่ในงานศพของ ป้าบัวบานเนาะอยู่บ้านแก้งกอกดง เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต
รอ รออีกจักหน่อย จักหน่อยเพิ่นมา ยังแป้วแล้วแก้วมา แก้วหวานใจ
ป้าบัวบานเพิ่นก็ได้เสียชีวิต
รอรอจักหน่อย
เนาะพี่น้อง
เข็นไหมเข็นเพิ่นละ
ก็สิได้ส่ง <coughs> สการลงป่าในบ่ายของมื้อนี้แหละเนาะพี่น้อง ในวันอาทิตย์นี่แหละเนาะ อันนี้ก็คืองานศพของแม่ป้าบัวบานมหาลาภเนาะพี่น้อง อยู่ที่แก้งกอกดงนี่แหละ คือสิให้ถ่ายเนาะมื้อนี้ มั่นใจแล้วเนาะบัดนี้ฮะงามแล้ว งามแล้วมื้อนี้ฮะ
ขอบใจเนาะ มาเอื้อยก็เห็น งามนี่
เอากระแตมันงามก็ว่ามันงามเนาะ
เจ้า
ถ้ามือได้บ่งามก็บ่ว่าบ่งาม
จ้า งามสำคัญ เพลงลาวเขามี
ยับบ้านกันแกที่ถือก็ได้เจ้าบาท ว่ามาแต่เลย ยี่บาท
โคตรเกิดเด้อ เลย
<laughs>
ใช่
อันนี้ก็ คือเป็นการใส่บาตรเนาะพี่น้อง อ่าในมื้อสุดท้าย ที่จะได้เอา ศพของ ป้าบัวบานเพิ่นลงป่าเนาะในรอบบ่ายๆ ลูกสาวเพิ่นเนาะ อืม แค่นี้ คนหลาย คนหลายอยู่เดะ อันนี้ก็จะเป็น ใส่บาตรแล้วเรียบร้อยนะพี่น้อง
ก็ลืมแหละ ลืมเลยได้บัดนี้ฮะ
อ้าวขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อ
ได้ตัวละลายจานยาเอ้ย
อ้าวอยู่ดีมีแรงมีความสุขตาหน้าที่ตาในจ้างพุทธปัจจายโนจัตตโร ธัมมาวัฏันติอายุวัณโณสุขังพลังสาธุ เฮ้อ เอ้ากับพวกเราแล้วเด้เมื่อกี้นี่ดิ
ตอนบ่ายยังสิมาอยู่นะ อ่ะ
มามา
เนี่ย โดย
เอาโลดเด้อนั่นเดียว
บ่เป็นหยัง
ครบแล้ว ครบวันเพิ่นสิมาเด้ จือบ่ สำคัญหมด อืม ของไผกับยาย
บ่บ่บ่หลุดบ่ลื่นเนาะ
เอายายสับยายให้หมด
แม่น
ของหวานนั่นบาทหนึ่งให้ได้ขนมให้ได้สิบเอ็ดก้อน อืม มีสื่อบ่
คาบเช้ามันแล้วแหล้วเนาะพี่น้องใส่บาตรหยาดน้ำยังแต่ ยังแต่คาบ บ่าย จะได้เอา ป้าบานเย็น เออป้าบัวบานเนาะพี่น้องป้าบัวบานเพิ่นลงป่าช้าในรอบบ่าย ป้าบัวบานมหาราชเนาะ ถือว่าสำเร็จไปคาบเช้ามื้อนี้ ยังแต่ คาบบ่ายพุ่นเนาะ
บ่มีอ่ะบ่ จับไม่เอาในมะเขือกับผัก อ้าวให้คำ ถึงบ่ลาบให้เยอะเด้อ ถึงกันยา
กินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย
กินข้าวเลยพี่น้อง
พี่น้องต่างประเทศเนาะพี่น้องประเทศลาว
จะได้สิปลูกผักขาย น้ำพะยังบ่บกอยู่ น้ำก็น้ำ